จะสุ่มเท่าไหร่ secret ก็ไม่ออกสักที ต้องนี่เลยไก่ gem Anime Vanguards จาก BewPakorn Shop หรือ unit จาก Anime Defenders มีตัวละครให้เลือกซื้อมากมาย ทั้งตัวละคร mythic ตัวละครลับ และยังมี gem จำหน่าย ทั้งใน map Toilet Tower Defense Skibidi Toilet และ Anime Defenders รวมถึงรหัสไก่ตันจาก Blox Fruits เทพได้ง่ายๆที่ BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
Yeah, boy.
เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่เกม PETS GO นะฮะ เดี๋ยวเรามา roll กันต่อนะ <laughs> และในณตอนนี้ครับดูนี่ เรามี1ใน800,000นะครับ1ใน170,000แล้วก็1ใน100,000นะครับ มีค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ แล้วก็มีเงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ เราผมอัปเกรดไปเยอะมากๆแล้วนะครับ เป็น100อันแล้วนะฮะ ส่วนเรื่องของ game pass นะครับ เรียบร้อยนะครับ กดไปหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะคูณไปเรื่อยๆนะครับ แบบเรากดคูณ2 50 Robux นะฮะ พอไปกดคูณ4ก็90 Robux แล้วก็กดคูณ8ขั้นถัดไปคือ199 Robux นะครับ แต่ผมยังไม่ได้กดนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะนับต่อจาก5ชั่วโมงหรือว่าเพิ่มเวลาเป็น12ชั่วโมงใหม่นะครับ ผมยังไม่รู้นะรอไอ้นี่ก่อนละกันนะครับ นี่ มันเป็นคูณ8คูณไปเรื่อยๆนะครับ อันต่อไปก็น่าจะเป็น203 299นะฮะ
เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไป แอป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้าน ไม่ว่างเล่น หรือไม่อยากเปิดคอมค้างไว้นานๆ ให้ UgPhone ช่วยคุณ ตกวันละ 10 บาทก็สามารถ AFK ได้ ยิ่งซื้อเยอะ ยิ่งลดเยอะ ยังไม่พอเท่านั้น หากโหลดผ่านลิงก์ด้านล่าง ก็ยังสามารถเอาไปลดได้ครั้งละ 20 บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone อย่าลืมโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับ
Oh my God!
เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ผมมีแบบสามารถขุดพื้นได้แล้วนะ นี่อัปเกรดมานะครับ แล้วก็เราจะได้ของมาเลย แล้วก็จะมีพวกผลไม้ drop ตามพื้นนะครับ ที่ผมอัปเกรดมานะฮะ แล้วก็มีแบบเท้าแมวอ่ะ เนี่ยเป็นเท้าแมวให้เราเก็บเห็นเงาเงาไหมเนี่ย เราผมสามารถเก็บได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเพิ่มอะไรเหมือนกันนะ ผมพยายามสังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับอัปเกรด fruit นะครับ สามารถเอาผลไม้มาอัปเกรดได้นะครับ นี่ก็จะบวกทุกอย่างเลยเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิมนี่ บวกทุกอย่างไปเลยนะครับผม แล้วก็ไปฝั่งนู้นครับ แล้วตรงนี้นะครับเป็น potion นะ เดี๋ยวผมซื้อก่อนละกัน2อันนะครับ มันสามารถซื้อได้ประมาณ10อันนะครับ ซื้อก่อน2อัน เพราะว่ามัน ทำ quest นะครับ ตอนนี้ตังผมคูณ70แล้วเรียบร้อย ตังคูณ70แล้ว ผมมีเงินอยู่24ล้านนะ แป๊บเดียว แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นindex นะฮะ เราสามารถ shop ได้นะครับ ผมมีอยู่126เลย นะฮะ สามารถ shop ได้เหมือนกัน แต่ผมยังไม่ซื้อนะ เพราะว่าน้ำยาเรายังหาได้อยู่ มันจะมีน้ำยาบางอันที่เรายังหาไม่ได้นะฮะ แล้วก็ไปอัปเกรดอันนี้มาครับ สามารถกดดูได้นะครับว่าสิ่งที่เราได้มาเป็นยังไง นี่กดดูได้ <laughs> อย่างเท่อย่างเท่กดดูได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้มันมีฮิวนะครับ มีฮิวทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เราต้องไปอัปเกรดขั้นนี้ก่อนนะครับ ถึงจะได้ฮิวมา นี่ปลดล็อกฮิวเพชรนะฮะ เราต้องปลดล็อกอันนี้ก่อนถึงจะ roll ได้ฮิวนะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นฮิวนะในตลาดใน trade ก็ยังไม่มีขุดพื้นก่อน quest ถัดไปอะไรอะตีกล่อง 100 roll เพชร2,500 บวก แล้วก็ roll เพชรทั้งหมด 2,000 25,000 บวก โอเค ตรงนี้เป็นการ craft น้ำยานะครับ เราสามารถ craft ได้เลย จริงๆมัน craft ได้ทีละอันอะ อุ้ย1 ใน 5 ล้าน โอ้โห พวกมี1 ใน 5 ล้าน อย่างเยอะ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมอัปเกรดมาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคล้ายๆ coin jar ใน Pet Simulator 99 เป็นโหลอะฮะ เป็นโหลแก้ว อันนั้นเอาไว้ boost EXP เฉย ผมยังไม่รู้นะ EXP ข้างล่างเอาไว้ทำอะไรนะครับ มาเรามาดูในส่วนของอัปเกรดกันดีกว่า คือหน้าแรกผมอัปเกรดไปหมดแล้วนะครับ ทุกช่องเนาะ เป็นอัปเกรดทั้งหมด 113 นะฮะ มีทั้งหมด 205 ผมอัปเกรดไปแล้ว 113 แล้วก็ข้างใน Lucky นะครับ ก็เหลือแค่ไม่กี่อันนะครับ เหลือแค่ 4 อันเท่านั้นนะฮะ Shiny เพชรใช้100 ล้านนะฮะ แล้วก็ Honey Hive นะฮะ ใช้ 25 ล้านนะครับ เป็นไข่ระดับ 1 ใน 7 นะครับ ก็เราจะไม่เปิดเจอ 1 ใน 5 1 ใน 2 อะไรพวกนี้นะครับ เราจะไม่เปิดเจอ เราจะเปิดเจอ 1 ใน 7 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายยังไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะฮะ ไข่มันก็จะโชคดีขึ้นมั้ง อันนี้ไม่รู้นะครับ โอเคไปดูอัปเกรดอันอื่นกัน นะฮะ อัปเกรดอันถัดไปเป็นอะไรดีเอ่ย เบรกเรายังไม่เอาละกัน เป็นอัปเกรดของละกันนี่ Ultra เพชรนะครับ1 ล้าน1 ในล้านปาร์ตี้1ในล้าน rarity โบนัสโอเค อันนี้เหมือน boost luck เวลาเพื่อนอยู่นะครับ friend boost อันนี้ more friend เรายังไม่อัพแล้วกัน เพราะเราไม่มีเพื่อน โอเค อัพอันนี้ไปฮะ super paycheck คือถึงเวลาเดี๋ยวมันจะอัพให้เราเองนะ เอ้ยมันจะให้เงินเรานะฮะ ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะ เป็นส่วนของอันไหนดีเอ่ย อันนี้ละกันน้ำยานะครับ เป็นส่วนของน้ำยาก่อน น้ำยาค่อนข้างเยอะ Faster Crafting ซูเปอร์เอานี้มา จะได้ craft แบบเร็วๆนะฮะ นี่50 ล้านเลยเหรอ tier 3 potion นี่เปอร์เซ็นต์ลดราคา นี้ coin อยากได้แบบ lucky อ่ะ golden น้ำยานี้มาด้วยนะฮะ มีน้ำยาใหม่ขึ้นมา2 ล้าน 5ไอ้2เรา2 ล้าน 5อัปเกรดไปนะครับ เหลือ 18 ล้าน เอาอะไรดี เอา coin แล้วกันนะฮะ เหลือ 16 ล้าน tier 2โห10 ล้านเลยอ่ะ เอาสมุดก่อนแล้วกัน potion wizard โอเค อันนี้400,000 happy อันนี้คืออัพไปฮะ เงินเรายังเหลืออยู่ โอ้อัพเกือบทั้งหน้าแล้วนะเนี่ย อัดไป ฝั่งนี้ <laughs> โอเค น่าจะตันได้แค่นี้ครับ เหลือฝั่งนี้แค่ 4 ช่องแล้วก็อันนี้อีก 1 เป็น 5 นะฮะ ที่เหลือฝั่งนี้หมดแล้ว โอเค ไปอันถัดไปต่อนะครับ Hoverboard จริงๆ Hoverboard มันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยมาอัพทีหลังเลย Hoverboard นะฮะ แล้วก็ไปส่วนของ Trading ก่อนแล้วกัน อันนี้คือ Mailbox View Profile As One Index Shop อ่ะลองดู ไม่รู้ว่าคืออะไร เปอร์เซ็นต์ อัพไป อัพไป อัพไปฮะ ตรงนี้ Trading Booth เราสามารถตั้งบูธได้ อันนี้บวก3Mailbox แล้วกัน ถูกๆนะฮะ อะไรถูกๆ อัพไปเถอะ ว่ามันมีเด้งๆขึ้นมาใหญ่เลย โอเค อัพไปฮะ อันไหนถูกๆ อัพไป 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 โอ้โห มีแยกสาขา เดี๋ยวเบรกก่อน เบรกก่อน โอ้โห อัพรัวๆเลยฮะ ไปที่อันนี้มั่งละกัน ของที่เราต้องใช้สักนิดนึง ทุบกล้อง นี้ อันนี้น่าจะอัพได้เยอะอยู่พอสมควร อัพไปเลยฮะ เราไม่ต้องสนใจ โอ้ย มีโบนัส โบนัสอะไรเนี่ย Breaking อ๋อ ในการทุบกล่องเราจะมีโบนัสให้ อัพไป อันนี้สามารถได้ของ drop จากกล่อง โอ้โห เยอะแยะไปหมด <laughs> โอเค อันนี้เหลืออันสุดท้ายนะฮะ เหลือ1,800,000โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ เราอัพมาเยอะมากๆเลย ไหนลองไป test ซิ craft ได้เร็วขึ้นอย่างนั้นเหรอ ลองดู เออ เร็วขึ้นจริงฮะ แต่นิดเดียว อันนี้คืออะไรเอ่ย Faster Roll โอเค ใช้แตงโมกับน้ำยา luck นะฮะ แล้วก็อันนี้คืออะไร โอ้โห ใช้แต่ luck ใช้แต่ luck เอานี้ละกัน โอ้โห ไม่มีฮะ อันนี้คือน้ำยา golden นะฮะ ก็คือเหมือนจะเปลี่ยนลูกเต๋าให้เป็น golden หรือเปล่า อันนี้คือ walk speed ไม่ได้จำเป็นอะไรเลยนะฮะ แล้วก็มีน้ำยา luck เนาะ โอเค เรา craft ของก่อนดีกว่า ตอนนี้ผมใส่สัตว์ได้ 4 ตัวแล้วนะครับ ตีไปก่อน ตีกล่องไวขึ้น แล้วก็จะได้ของด้วย ได้ของเยอะขึ้นนะครับ เพราะเราอัปเกรดมา เรา craft มาเหมือนกัน อุ้ยกล่องใหญ่ กล่องใหญ่ ได้ผลไม้มาเต็มนะฮะ แล้วก็เงินแป๊บเดียวเป็น 3 ล้านแล้ว ตอนนี้เรา roll ค่อนข้างไวนะครับ คือจริงๆนะฮะ มันมีตรงนี้ด้วยนะครับ Robux เนาะ เนี่ยเอาเมาส์ไว้จ่อเห็นปะมันจะเขียนว่า 1.96 Robux ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะฮะ ไอ้ Robux ตรงเนี้ยนะครับ มันเขียนใน Trade Plaza ว่า 1 Robux เท่ากับ 1,000 เพชรนะครับ หมายถึงไอ้ตรงนี้หรือเปล่า <laughs> 1 Robux เท่ากับ 1,000 เพชร แต่เหมือนจะขายเป็น Robux ไม่ได้นะครับ มันเขียนราคา Robux มาทำไมก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้เรามี boost fast roll event อยู่นะครับ เราไป boost ตัวเราด้วยดีกว่า ขอ fast roll ให้มันไวกว่านี้หน่อย อันนี้ fast speed roll speed ครับ lucky อันนี้ XP เอาใส่ไปให้หมดอ่ะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ Golden อันนี้ luck นะครับ luck ใหญ่เลย potion 10,000% เข้าไป อ๋อใช้ได้เป็นขวดครับ อันนี้ใช้ได้เป็นขวด แล้วก็ rainbow potion นะฮะ ใส่มา โอ้โห โอ้โห เหมือนในนั่นแหละ เหมือนในอีเวนต์เลยนะครับ rainbow อันนี้ถ้าเราใส่เป็น golden มันก็จะเป็นกล่อง golden ให้เรานะฮะ เรา boost luck ไปด้วย 300% แล้วก็ fast roll ฮะ แล้วก็เงินอยากได้เงินด้วย เอาไป 1,700โอ้ยอย่างไว เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะได้ตัวอะไรเพิ่มเติมที่มันสูงกว่า 880,000 บ้างนะฮะ ไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับผม เจอกันฮะ
Ooh, yeah. There's one thing I need from you. Can you come?